ว่าทำอย่างไร การบวชมันจะมั่นคง และจะเจริญงอกงาม ไปจนถึงที่สุด เราจะย้อนไปนึกถึง การบวช ที่เคยพูดกันมาแล้วแต่หนหลัง อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังได้ น่าจะเป็นการบวช ของคนหนุ่มตามธรรมเนียมเพื่อฝึกฝนอะไรสักระยะหนึ่ง เพื่อออกไปเป็นฆราวาส ที่ดีที่สุด การบวชอย่างนี้ก็ต้องมีที่ตั้งที่อาศัยเหมือนกัน ให้ถูกกับเรื่องของมันด้วย แม้จะเป็นการบวชตลอดไปของคนที่ เอื้อมระอาต่อโลกแล้ว ในการบวชนั้นก็ยังต้องมีที่ตั้งที่อาศัย ในครั้งพุทธกาลยังมีอีกอย่างหนึ่ง คือว่าได้ฟัง จากพระพุทธเจ้าโดยตรงและเกิดการเลื่อมใสขึ้นมา แล้วก็บวช มีได้ทั้งคนแก่และคนหนุ่ม นี่ก็เป็นการบวช ที่ต้องมีที่ตั้งที่อาศัย อีกนั่นเอง แม้ที่สุดแต่จะบวช อย่างที่เรียกว่าเพื่อเพื่อ เป็นโอกาสทำประโยชน์แก่โลก อย่างกว้างขวาง ก็มีที่ตั้งที่อาศัย ถ้าลองสังเกตดูก็จะพบได้เองว่ามันจะเป็นอะไร คำรวมที่สุด ก็มักจะใช้คำว่าศรัทธา แต่ถ้าเราจะ ดูความหมายคำว่าศรัทธา มันก็จะพบไปในทางว่า ความพอใจ หรือความเลื่อมใสในอุดมคติ ในอุดมการณ์หรือแม้ที่สุดแต่รสนิยมที่จะได้จาก สิ่งนั้นๆ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุด ที่เป็นที่ตั้งของการบวช ซึ่งจะต้องดูต่อไปเห็นว่ามันตั้งอยู่ที่ตรงไหน ตามปกติ เราจะพูดว่าบวชด้วยศรัทธาทั้งนั้นไม่ว่าบวชชนิดไหน แม้จะมีอุดมคติต่างๆกันก็มันก็ต้องมีศรัทธาในอุดมคตินั้น อย่างคุณจะบวชเพียงสามเดือน ก็ต้องมีศรัทธา ในอุดมคติของการบวชสามเดือน จะบวชตลอดไปก็ อุดมคติอย่างตลอดไป นั้นจะต้องมี สิ่งที่เรียกว่าศรัทธา คือเลื่อมใส ในอุดมคติ เมื่อพูดถึงว่าศรัทธาก็แปลว่าความเชื่อ หมายความทั้งอย่าง งมงาย และอย่างถูกต้อง แต่ถ้าศรัทธาที่ประสงค์ในธรรมะในพุทธศาสนาก็หมายถึงศรัทธาที่ไม่งมงาย มองเห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วจึงศรัทธา ถ้าพูดให้อย่างรัดกุมที่สุดก็อาศัยหลักของกาลามสูตร เป็นเครื่อง สอบสวนว่าศรัทธา จะแท้จริงจะสูงสุดหรือไม่ เดี๋ยวนี้เอาว่าศรัทธาตามธรรมดาตามความรู้สึก พอได้ยินได้ฟังหรือได้เข้าใจเรื่องนั้นแล้วก็ ศรัทธา มีลักษณะอาการรวมอยู่ในนั้น เป็นขั้นตอน เช่นพอใจ ก่อน แล้วก็ รู้สึก สบายใจเพราะไอ้ความพอใจนั่น แล้วมันจึงจะเกิดความเชื่อฝังลงไปในสิ่งนั้น มีฉันทะคือความพอใจแล้วมีปีติคือความอิ่มใจ แล้วก็มีศรัทธา ความเชื่อ ที่จะเป็นเหตุให้ มอบกายถวายชีวิต อย่างในบทสวดทำวัดเย็น ก็มีคำว่า มอบร่างกายชีวิตแก่พระพุทธแก่พระธรรมแก่พระสงฆ์ นี่มันเป็น อาการของศรัทธาที่แสดงออกมา เราจะต้อง รู้จักสิ่งนี้ แล้วก็ทำให้มันถูกต้อง โดยเนื้อแท้ ไม่ใช่เพียงแต่ปากว่า ปากว่ามันก็ว่ากันได้ทุกคน ยิ่งว่าอย่างสวดมนต์ทำวัดนี่ด้วยแล้วก็ยิ่งว่าง่าย เพราะมันว่าตามๆกันไปก็ได้ นี่เราจะต้อง รู้จัก สิ่งที่เรียกว่าศรัทธา ของเรานี่หมายถูกต้อง ตั้งแต่ออกมาจากบ้าน คิดว่าจะบวชเราจึงมาติดต่อ จนได้บวช เนี่ยมันมีศรัทธาอย่างไร ถ้าหากว่ามันไม่มี จะต้องรีบทำเสียให้มันถูกต้องเพื่อให้มันเกิดมีขึ้นมาจนได้ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะสลายตัว เพราะมันไม่มี ที่ตั้งที่อาศัยนั่นเอง ถ้าศรัทธามันมีน้อย พอเป็นธรรมเนียมพอเป็น จุดตั้งต้น ก็ต้องปลูกฝังศรัทธานั่น ให้มันงอกงามเจริญยิ่งขึ้นไป จนกล่าวได้ว่าเป็นศรัทธาที่เพียงพอ สำหรับจะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ต่อไปได้ อย่างมั่นคง จึงจะได้รับประโยชน์จาก การบวช เมื่อพูดถึงศรัทธา ในอุดมคติ ก็ต้องรู้ว่าอุดมคติ มันอยู่ที่ตรงไหน อุดมคติในการบวชนี่ ตอบอย่าง สั้นที่สุดและก็ตามหลักพระบาลีที่สุด เขาตอบว่า ความรอด หรือวิมุตติ ถ้าพูดถึงวิมุตติ มันก็ บางทีจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ได้เพราะไม่เข้าใจ ว่าวิมุตตินั่นคืออะไร และบางพวกก็เข้าใจคำว่าวิมุตติในทางที่เตลิดเปิดเปิงไป จน ถือว่าไม่ใช่เรื่องของเรา คือเราไม่ต้องการเป็นพระอรหันต์ทำนองนั้น เราก็ไม่ต้องการวิมุตติ ดังนั้นอยากจะใช้คำไทยธรรมดา ว่าความรอด รอดจากอะไรก็ได้ คือรอดจากไอ้สิ่งที่เราถือว่า เป็นอันตรายก็แล้วกัน มันเดี๋ยวนี้เรามีอะไร เป็นสิ่งที่ รังเกียจ เป็นศัตรูเป็นอันตรายแก่จิตใจ ก็ต้องตั้งใจที่จะรอดออกไปจากสิ่งนั้น และในที่สุดมันก็รอด จาก ความทุกข์ทั้งหมด หรือเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน มีศรัทธาในความรอด อยากจะรอด เราจึงสนใจในวิธีการเพื่อให้เกิดความรอดนี่คือการบวช หรือระบบของการรอด การการปฏิบัติเพื่อความรอดนั้นก็เราเรียกกันสั้นๆว่า ศาสนา หรือพรหมจรรย์ เมื่อเราเป็นเด็ก ก็เรียนใน ศึกษาก็เล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนอย่างเด็กๆมักจะรู้คำว่าศาสนาแต่เพียงว่าคำสั่งสอนก็ ท่องไว้ได้ว่าศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน เราไม่เคยรู้เรื่องความรอดหรือความไม่รอดในเหล่านี้ ขอให้ สังเกตดู ว่ามันจะต้องมีความรู้ สูงขึ้นไปอย่างไร โดยเฉพาะ คำว่าศาสนาเรายัง รู้ความหมายน้อยเกินไป พอพูดถึงคำว่าพรหมจรรย์แล้วดูชักจะลังเลหรือสั่นหัว ที่จริงคำว่าศาสนากับคำว่าพรหมจรรย์นั้นเป็นคำเดียวกัน เรื่องถึงการปฏิบัติ โดยตรง ไม่อยู่ไม่หยุดอยู่เพียงแค่สั่งสอน หรือการเล่าเรียนโดยการสั่งสอน แต่คำว่าศาสนามันแปลว่าสั่งสอน เลยยุ่งกันหมด ฉะนั้นขอให้เข้าใจเสียใหม่ว่าคำว่าศาสนาแล้วก็ คำว่าศาสนาในทาง ศาสนาจริงๆนี่หมายถึงการปฏิบัติ ได้รับคำสั่งสอนมาอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้นจึงจะเรียกว่าศาสนา เมื่อปฏิบัติอย่างดีที่สุด สุดความสามารถสุดชีวิตจิตใจ อย่างนี้ก็เรียกว่าพรหมจรรย์ ก็คือตัวศาสนานั่นเอง ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงใช้คำว่าศาสนา ท่านใช้คำว่าพรหมจรรย์ หรือบางทีก็ใช้คำว่าธรรมะเฉยๆ ไปเผยแผ่ธรรมะคือไปเผยแผ่ศาสนา ไปประกาศพรหมจรรย์นั่นแหละคือไปประกาศศาสนา เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยเราใช้คำว่าศาสนาในกรณีอย่างนั้น แต่เนื้อแท้หมายถึงการปฏิบัติ คือไปสอนให้เขาปฏิบัติอย่างนั้น ให้เพียงแต่ไปบอกให้รู้เรื่องแล้วก็เลิกกัน ไปกระทำจนเขา มีศรัทธาเลื่อมใสพอใจในอุดมคติอันนี้แล้วก็ทนอยู่ไม่ได้ จึงทำการบวชคือการประพฤติพรหมจรรย์ หรือแม้จะประพฤติพรหมจรรย์อย่างที่อยู่ที่บ้าน ก็ได้เหมือนกัน ถ้าประพฤติอย่างสุดชีวิตจิตใจเคร่งครัดเต็มที่แล้วก็เรียกว่า พรหมจรรย์ได้ แม้ฆราวาสเขาจะอธิษฐานจิต จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็น สิ่งสูงสุดในชีวิตของเขาก็เรียกว่าพรหมจรรย์ แม้ที่สุดแต่สตรี ที่ไม่เคยผ่าน เรื่องทางเพศประพฤติพรหมจรรย์นี่ก็เรียกว่าพรหมจรรย์ เพราะว่าการประพฤตินั้นต้อง ยิ่งยวด อย่างสุดชีวิตจิตใจ ในสมัยที่เขานิยมกันอย่างนั้น ระบบศาสนานั่นคือการบวช หรือวิธีการ เพื่อเพื่อให้รอดนั่นนะก็คือการบวช ศรัทธา ในศาสนา ศรัทธาในพรหมจรรย์ศรัทธาในความรอด นี่เป็นที่ตั้ง แห่งการบวชคือเป็นวัตถุที่ตั้งที่อาศัยแห่งการบวช เหมือนกับว่าแผ่นดินเป็นที่ตั้งที่อาศัย ของสัตว์ ต้นไม้กระทั่งคน